สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอศรีเชียงใหม่ จัดประชุมหมู่บ้านต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดิน ณ บ้านหัวทราย หมู่ที่ 12 ตำบลพานพร้าว อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย และได้จัดการประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพสตรี และส่งเสริมช่องทางการตลาด พัฒนาทักษะการประกอบอาชีพ การทำหมูแดดเดียว และแหนมหมู เพื่อให้กลุ่มสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอศรีเชียงใหม่ ได้พัฒนาศักยภาพตนเอง และเป็นแนวทางในการเสริมสร้างรายได้ และเมื่อวันที่ 18 มิถุนายนที่ผ่านมา ชมรมแม่บ้านมหาดไทย จังหวัดหนองคาย นำโดยนายทศพล ศรียบุตร นายอำเภอศรีเชียงใหม่ ได้จัดโครงการที่ว่างสร้างอาหารตามแนวทางของเศรษฐกิจพอเพียง